มาครับผมมาจากอาแล้วครับผม EP นี้ครับผมเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ถือว่าโดนเรียกร้องมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเราก็เลยเอ้ยน่าสนใจเว้ยเลยลองไปหามาว่าเราหาได้กี่ยี่ห้อครับนั่นก็คือพวกน้ำอัดลมที่เป็นประเภทน้ำดำต่างๆนะครับผมวันนี้เราหยิบจับมาทั้งหมด5ยี่ห้อครับผมนี่5ยี่ห้อในเซเว่นเลยมียี่ห้อ S มียี่ห้อ Pepsi Big Cola นี่คลาสสิก RC แล้วก็โค้กครับผมโคคาโคล่าของเรานี่เองง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่าเจ้าตลาดแห่งน้ำดำน้ำอัดลมเนี่ยจะเป็นใครนะครับผมส่วนใครชอบอะไรก็เม้นกันไว้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาดูว่าลิ้นผมจะชอบอะไรที่สุดนะครับผมไป ยี่ห้อแรกเลยครับผมกับยี่ห้อ S นะฮะ S นี่ถือว่าเป็นเจ้าใหม่นะเจ้าใหม่นะถือว่าแบบว่ามาตีตลาดได้โอเคเลยนะฮะ
ไม่ทะเลาะกับเป๊ปซี่
อ๋อทะเลาะเป๊ปซี่ใช่ทะเลาะเป๊ปซี่ไงแล้วก็ออกมาทำเป็น S ใช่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 ทะเลาะเป๊ปซี่ <laughs> ไปสู่รู้เขาอีกนะ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวลองดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตีตี
มันแสบคอจริงๆ <laughs> ไม่ให้ลมเหมือนนี่เลยอะ RC อะ <laughs> ความรู้สึกนะความรู้สึกเหมือน RC เลยอะความรู้สึกนั้นเลยอะ โอ้ยตีตีเซ ยี่ห้อแรกผ่านไปครับถือว่าในใจผมนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าคงมีคนกินเยอะแหละหรือเขาโดนบังคับกินวะ
มันถูกมันถูกมันถูก
<laughs> ถูกด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมายี่ห้อต่อไปฮะยี่ห้อต่อไปคือ Big Cola Big Cola นี่คือยี่ห้อใหม่เหมือนกันเหรอ Big Cola รู้สึกไล่ๆกันกับ S เลยอะแต่ไม่รู้ว่าอะไรมาก่อนเดี๋ยวเรามาดูครับทรงเขาเหมือนจะทำเหมือนโค้กนะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงสารภาพว่า Big Cola แม่งไม่เคยกินเลยว่ะปกติไม่ค่อยกินน้ำอัดลมนะกินแต่น้ำกระท่อมโอ้โหมุกตารางมาอีกแล้วมุกตารางเด็กแม่งก็ถามนะพี่กินน้ำกระท่อมไม่เคยกินนะพูดถึง กินแต่บราซิเลียนลาเต้เฮ้ย อ่ะครับผม Big Cola เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะรสชาติดีกว่าเอสยังไงบ้างหรือยังไงดู ตีตีตี กลิ่นแปลกๆนะครับกลิ่นแปลกๆหรือลิ้นเราไม่ดีวะ <laughs> แต่ว่าก่อนชิมแต่ละยี่ห้อก็ล้างปากมาแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้คือ Big Cola ครับมันแยกไม่ออกอะมันพอๆกันนะกับเอสอะมันรู้สึกเหมือนแบบมันมีกลิ่นเฉพาะของมันบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบอะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะ Big Cola กับเอสอะค่อยกินด้วยมาถึงยี่ห้อที่แบบว่าคงกระพันครับเนี่ยฮะอยู่มาตั้งแต่1905นะครับผมยี่ห้อนี้ RC Cola นะฮะโคลัมบัสจอร์เจีย USA โอ้โหเนี่ยครับ RC นะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเป็นของ USA นะรัฐจอร์เจียนะฮะเนี่ย
จอร์เจียจริง
ถ้ามาจากอเมริกามันขาย 4-5 บาทเองเหรอวะ
เมื่อก่อน
ขวดละ7 บาทถูกสุดถูกกว่าเป๊ปซี่แล้วแม่งมีกลิ่นเหมือนโคล่าเหมือนแบบยาหม่องด้วยนะเขาเรียกว่ายาหม่องเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ รสชาติเหมือนเป๊ปซี่นะผมว่าแต่ว่า RC เวอร์ชันเนี้ยอร่อยกว่า2ยี่ห้อนะในส่วนตัวผมอร่อยกว่าบิ๊กโคล่าอร่อยกว่าเอสเลยพวกนี้เลยก็อร่อยดีนะใช้ได้นะครับผม RC เฮ้ยถ้าไม่มีเงินซื้อเป๊ปซี่ซื้อ RC ดีกว่าต่อไปนะ <laughs> ดีไว้ดีไว้ เรามาชิม2ยี่ห้อมหาอำนาจของโลกเลยก็ว่าได้ในน้ำอัดลมนะครับผมไม่ใช่แค่เมืองไทยนะโค้กกับเป๊ปซี่เขาจะบัฟกันอยู่เมื่อก่อนใครเคยเล่นนี่ไหมเป๊ปซี่แมนอะ <laughs> โอ้โหเป๊ปซี่แมนกูต้องไปหาฟุตอีกใช่ไหมเนี่ยกูต้องไปหา insert ใช่ไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมเป๊ปซี่ก่อนแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะขวดกระป๋องหรืออะไรพวกนี้รสชาติจะไม่เหมือนกันใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกมาอย่างนั้นเขาคือใคร
ลุงตู่ป่ะ
ใครดีพูดอะไรสร้างสรรค์หน่อย
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเดี๋ยวก็ทุ่มเลยเดี๋ยวก็ทุ่มเลยเลยที พอแล้ว
เป๊ปซี่จ้ะไม่จ่ายกูสักยี่ห้อเลย <laughs> เดี๋ยวเราดูว่ารสชาติจะเป็นไงฮะ เป๊ปซี่คือเป๊ปซี่เป๊ปซี่อ่ะกินเป๊ปซี่อ่ะก็อร่อยนะมันเป็นน้ำอัดลมที่อร่อยอ่ะผมว่า ดีกว่า3ยี่ห้อนี้แน่นอนผมว่ามันด้วยเราชินปากมันอ่ะแล้วก็เหมือน3ยี่ห้อนี้มันพยายามจะทำกลิ่นส่วนตัวแล้วมันไม่ค่อยประทับใจเราอะเราผูกขาดกับ2ยี่ห้อนี้มานานเนี่ยแม่งก็เลยว่าเฮีย ไม่อร่อยว่ะไม่โดนว่ะไอ้สัส ไม่โดนใจตะเลยฮะเดี๋ยวเรามาที่ยี่ห้อโค้กนะครับผมรสชาติ original เขาเลยทั้ง3รสเป็น original หมดนะครับไม่ได้แบบว่ามาซีลง zero ที่อะไร
ตีตี
ตีสัตว์ตอนเนี้ย นะครับ
เจอได้กี่ที
ลองกระชากยาวๆว่ะเดี๋ยวลองกระชากยาวๆว่ามันจะเหลือได้ขนาดไหน
สามเกียร์สามเกียร์ไป
3 เกียร์
ไม่ยาวอะดู เฮ้ยไม่เอาดิ กืนดิกืนดิ
สัตว์เฮียแม่งกลับลำกลางเลนเลยอะ
โอ้ยไอ้หัวเราะกล้องสั่น
อุ้ยโคตรแน่นนะ โอ้โหโคตรแน่นเลยเฮียโอ้โหยังแน่นอะ โอ้ยเฮ้ยสัตว์ แตกต่างผมอยากจะบอกว่าโค้กกับเป๊ปซี่ฮะต่างกันอย่างมากเลยใครที่ชอบมีความหวานนิดหน่อยเนี่ยกลิ่นโคล่าแล้วก็หวานหวานหน่อยเนี่ยโค้กเนี่ยจะหวานใครติดหวานเนี่ยกินโค้กเนี่ยจะชอบส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะส่วนเป๊ปซี่เนี่ย
คือ เกียร์
เดี๋ยวเราลองกินเป๊ปซี่อีกทีนึง
กระชากสองเกียร์นะ เออไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เท่าที่ชิมมาน้ำโคล่าทั้งหมดเนี่ย The best ก็คือเป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่แน่นอนเลยเป๊ปซี่แล้วก็ตามมาด้วยโค้กครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบว่าเมื่อก่อน RC เป็นอะไรที่ไม่อร่อยเลยนะในความรู้สึกอะแล้วอยู่ดีมากินพอสอเนี้ยแม่งอร่อยเฉยเลยเฮียอร่อยมากก็อร่อยอะ แล้วก็เอสครับมัน จะมีรสชาติอะไรบางอย่างที่แบบว่าเหมือนแบบกินเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นเฟื่อนๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นแรงไปนิดนึงอะผมว่านะในใจผมอะครับผมส่วนบิ๊กโคล่าก็เป็นทรงเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏอะคือแบบเฮียแดกได้แดกได้แต่ว่าถ้าเทียบกับพวกนี้นะก็สู้ไม่ได้นะผมความรู้สึกผมอะเขาบอกคุ้มค่ากว่าโต๊ะจีนชอบเหรอไม่ชอบได้ไงแม่งถูกสุดเลยเนี่ยแล้วเอามาเสิร์ฟจังเลยโต๊ะจีนเนี่ย
เออ
<laughs> ชอบจังเลยเขามาคู่กันเนี่ยข้าวเกรียบอะโต๊ะจีนไหนนะ
อ่า
แล้วก็บิ๊กโคล่าไม่ต้องเสิร์ฟโต๊ะจีนเสิร์ฟเหล้าไปเลยว่าเขาก็รอกินเหล้าแล้วก็ท้ายนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะต้องหาขวดเปล่าหน่อยไหมหรือแก้วไหมเดี๋ยวเราจะมาเท5ยี่ห้อนี้ครับใส่รวมกันแล้วเดี๋ยวดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับผมไป นี่ครับผมเราได้เตรียมขวดมาแล้วไม่ใช่ขวดสิกระป๋องคุ้นๆไหมครับ <laughs> เหมือนเอาไว้ใส่อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้กระป๋องมันได้ feel จริงเรารวมเลยดีกว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงฮะดูว่าถ้าเราสามัคคีกันน้ำยังสามัคคี คนจะรออะไรล่ะลากเข้าการเมืองเอสครับเอ้ยบิ๊กโคล่าครับแล้วก็เอสครับ ฝ่าอาร์ซีครับ โค้ก เป๊ปซี่ฮะ เป๊ปซี่ ไป คนหน่อยคนหน่อย น้ำอัดลมโคล่าทั้งหมดครับ5ยี่ห้ออยู่ในนี้แล้วครับผมเราได้ทำการคนแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะมีกลิ่นอะไรที่มันแตกต่างไหมลองดูครับ บอกเลยว่าทำทำไมทำทำไม <laughs> ทำทำไมลูกไม่ได้เกิดที่อะไรขึ้นเลยทำทำไมคนดูได้อะไรเนี่ย <laughs> คนดูได้อะไรสรุปครับผมก็เหมือนจะได้ความหวานอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเช็คเบาหวานแล้วครับว่าเป็นโรคเหี้ยอะไรปะเนี่ยไอสัตว์แดกขนาดนี้บ้าบอคอยพ่อไอ้ห่ารวมทั้งหมด5ยี่ห้อใครชอบยี่ห้อไหนก็เม้นกันเอาไว้ใต้คลิปครับผมส่วนตัวผมนั้นชอบเป๊ปซี่ที่สุดครับผมเป๊ปซี่ดีที่สุดนี่อันนี้คือสโลแกนของเขาก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอะไรกันต่อครับเม้นเอาไว้ได้เลยไปแล้วครับ EP นี้สวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่ Navigator นั่นแหละพี่ติ๊กครับ Navigator